สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับ Mitsubishi Strada ครับ เป็น Strada Cab นะครับ สีดำเลยโรเตียใส่แม็กกำลังสวยนะครับ คันนี้รีวิวก่อนติดตั้งวันนี้ฮะ อยู่กับมิตซูตู้ฟาดนะครับ นี่ครับ ตู้ฟาด สิบ นิ้วฮะ แผงหลัง หกหกสี่สี่ นะฮะ ให้ดูกำลังขึ้นงานกันเลยนะครับ มีช่างกำลังเข้างานฟิลอยู่นะครับ เก็บสายเรียบร้อยเลยนะฮะ อย่าให้ยาวมากนะช่าง แบตเตอรี่เปลี่ยนมาแล้วเป็นอเมรอนฮะ อันนี้ full team นะฮะ นี่จานโอกำลังขึ้นแผงประตูนะฮะ หกหกสี่สี่ เหมือนกันครับ หุ้มหนังเป็นสี โดเรมอนฮะ ฟ้าโดเรมอนตัดด้วยดำฮะ ของเดิมมีมาเอาออกหมดแล้วนะครับ อ่า ข้างนี้ช่างกำลัง ขึ้นแผงเหมือนกันครับ มาดูด้านในกันหน่อยฮะ ด้านในทำการแดมพื้นนะครับ ปาดพื้น แดมแผงหลังครับ งานระบบสายนะครับ ตู้เป็นตู้ฟาดนะครับ ไฟเปลี่ยนสีนะครับ ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ทดสอบเสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ คลิปนี้รีวิวการติดตั้งลาไปก่อนครับ